998 สกาวาทีถามว่า ผู้ประกอบด้วยสกทาคามิผล พึงเรียกว่า พระสกทาคามีหรือ พระวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งอนาคามิผล เป็นผู้ประกอบด้วยสกทาคามิผลหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งอนาคามิผลก็องค์นั้น พระสกทาคามีก็องค์นั้นนั่นแหละหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 999 สกาวาทีถามว่า ผู้ประกอบด้วยโสดาปัตติผล พึงเรียกว่า พระโสดาบันหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งสกทาคามิผล เป็นผู้ประกอบด้วยโสดาปัตติผลหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้ง ซึ่งสกทาคามิผลก็องค์นั้น พระโสดาบันก็องค์นั้นนั่นแหละหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 1,000 สกาวาทีถามว่า บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผล เป็นผู้ประกอบด้วยโสดาปัตติผลหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผล เลยโสดาปัตติผลไปแล้วมิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่า หากว่า บุคคลผู้ปฏิบัติ เพื่อทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผล เลยโสดาปัตติผลไปแล้ว ก็ต้องไม่กล่าวว่า บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผล เป็นผู้ประกอบด้วยโสดาปัตติผล 101 สกาวาทีถามว่า บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผล เลยโสดาปัตติผลไปแล้ว แต่ยังประกอบด้วยโสดาปัตติผลนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผล เลยโสดาปัตติมรรคไปแล้ว เลยสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลพัตตปรามาส ราคะที่เป็นอปายคามี โทสะที่เป็นอปายคามี โมหะที่เป็นอปายคามีไปแล้ว แต่ยังประกอบด้วยโมหะที่เป็นอปายคามีนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น